สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดของให้น้อง เปิดของขวัญให้น้องครีมกันนะครับ แล้วก็เราจะมาเปิดของขวัญของคนที่ให้ของขวัญเรามากัน แล้วเราจะมาดูว่าจะมีของขวัญอะไรมั่ง ไป
Good โอเคป๊าป๊าเกิดก่อนนะป๊าป๊าเปิดตัวใหญ่โอเคเอาเอานี้ไปเลย
เดี๋ยวมาเปิดตัวใหญ่ก่อนนะ
ตัวใหญ่ก่อนนะ โอ้โห
ใหญ่จังเลย ลองดูสิ
น้อยน้อยน้อย
ติด
โอเค โอ้โหยังใหญ่จัง
อันใหญ่มากเลยอ่ะ
มาเอาเก็บไว้นี่ก่อน น้องป๋าโยกนะ เดี๋ยว
อันนี้เกี่ยวนะอันนี้เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาล่อมัน มาเร็ว มามาโยก
อะไร ยกเลย ตอนนี้อยู่ปังก็จะมายกกันแล้วนะครับ ยกก่อน
หนักจังเลย
มันหนักมากเพราะกล่องใหญ่มันก็ต้อง
ที่เอาที่ออกก่อน
เอาตัวนี้ออกก่อน
อันนี้เป็นแนวคาร์ซีทเอาที่ใส่
เดี๋ยวจะโชว์อันนี้เป็นแนวที่เอาไว้ใส่ให้น้องนอนนะครับที่จริง
เอาที่ใส่ในรถ
ที่จริงมันเป็นอย่างนี้ครับ
โอเคเอาไปตั้งไว้นี่
จริงมันเป็นแบบนี้ แต่เราเอาไปใส่ในรถ นี่จะมีของเล่นให้น้องเป็นพวงมาลัยด้วย เอาไม่ใช่
ไม่อันนี้เป็นกล่องรอโอเค
ล้ออันนี้ของล้อ
โอเควันนี้ก่อนนะ ป้าค่อยอ่า
ประกอบ
ขวานะ โอ้
หนักมาก ส่วนอันนี้ก็เป็น
อันนี้อันนี้ของขวัญจากใครแบบป๊า
อันนี้ของควรจาก
ที่ทำงานที่
ที่ทำงาน
อัน
ที่ทำงานน้องชาย
อันนี้
เอาเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวไหมโน่นนี่จัดนี่ โอเค โอเค
โอ้โห
อยู่กับไฮไลท์ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ
อันนี้
อัน
รอมัน โอเค
ไฮไลท์ชิ้นสุดท้ายก็ใหญ่
ป้าค่อยประกอบนะ
เดี๋ยวเราค่อยประกอบ
อันนี้ให้ป้าประกอบ
กล่อง ดูซิว่ามีโอ้ยอ๊บ้ามีของอีกเนี่ย
โอ
เดี๋ยว
สวยเลยของน้องปริม
ลุก เก็บไม่ได้ อันนี้ก็มี มีล้อ
รอมาอีกรอหน้า ไป
เก็บดี
น้องคิดมาจับเอาให้ป๊าเลยลูก
ลงไปเอาเลย
แม่
มาจับน้องของน้องนิ่มไหมลูก
เดี๋ยวแม่จะออกมาถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเค
อ้าวแม่บอกไม่
อันนี้เสร็จแล้ว
ไม่เสร็จแล้ว
โอเค
โอเคเอาเอากล่องให้แม่เลย
แล้วเอากล่องไว้ตรงไหนอ่ะป๊า
เอาของออกไปเลย
กล่องเอาไปเลย อันที่สองอยาก อยากทำอันนี้
ไม่ไว้ตรงนั้นแบบปลาประกอบ
ป๊าป๊าอยากได้อยากทำอันนี้อ่ะ
อันนี้อะไร
ไม่รู้
อันนี้อะไรดูดิ
อ๋อเตียง
ไม่รู้ ที่เอาไว้ให้น้องนอน
โอ้นี่ต้องประกอบมันต้องใช้เวลา ในประกอบน้ำหลังนะมันใหญ่
แกะดูก่อนก็ได้ปะ
อันนี้ค่อยแกะตอนหลังนะครับเพราะว่ามันต้อง
แกะดูเลยเผื่อมีใครอยากดูว่ามันเป็นอะไร
มันต้อง
เป็น
โอเค
มันเป็นเตียง
แกะเลย ใช่มันเป็นเตียงให้น้อง
เบื้องป๊ามี
คนเขาสะพ้ายเลย
แกะไว้เลย
น้องที่มือป๊ามีมี
Frozen
นี่น้องคิมมาจับอันนี้ดูด่ะ
Disney World มีด้วยเหรอ
มิกกี้เมาส์
มันเป็นของ Disney World อ่ะป๊า
เออน้องเอา
ออกแล้ว มีดนะ
นี่อ่ะป๊า
อันนี้อันนี้อันนี้จากใครครับ
อันนี้จาก
พี่ฤทธิ์กับพี่สะใภ้
นี่แม่ เอาอันนี้เข้ามาใกล้ๆป๊าป๊าตัดอันนี้ออกให้หน่อย
พี่ชายกับพี่สะใภ้ ไม่แบบดึงออกเลยเนี่ย
น้องคิมถือใบรับประกันไหม
เห็นไหมไปดึงออก
อ่าถือแข็งแรงเลย
ดึงออกเลยนะ
สามสองหนึ่ง โอ้โห ป๊าป๊าต้องเมื่อยแขนแน่วันนี้
อืม
<laughs> น้องคิมดันลงที่พื้นอ่ะลูกเอออย่างนั้นแหละเออ ใช่เอออย่างนั้นแหละเออ
ไม่ค่อย
อีกนิดนึงเออสามสองหนึ่งได้แล้ว ว้าเอากล่องให้แม่เร็ว
เดี๋ยวเขาให้แม่
เอาใบรับประกันไว้ในกล่องไหม
ได้แล้วอันนี้มันจะถ้าออกมันจะตั้งเลยนะ ตั้งไหม
กล่องใหญ่ไปไหนแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ กล่องใหญ่
โอเคเอาไว้เดี๋ยวเอานี้เลย
แม่เอามาให้กินหน่อย
ไม่เอาแล้ว
มันจะตั้งเป็น
เอากล่องให้แม่ด้วยเดี๋ยวแม่ไปเก็บให้กล่อง
ฟองน้ำออก มันจะเป็นเตียงเลยอ่ะ
น้องคิมขอดูขอดูกล่อง ให้เพื่อนๆดูเลยว่าข้างในมีอะไรเนี่ยมันจะมีรูปนี่
อุ้ย กดน้องคิมจะทำจะบอกอะไรให้ทุกคนดู นะ จะบอกสักอย่างให้ทุกคนรู้
นี่
ทุกคนดูแล้วว่ามันมีคำว่า Disney World ของการ์ตูนเพราะมันมีบัค
อ่า
มิกกี้เมาส์อยู่
น้องคิมถอยหลังไปนิดนึง อ่าเห็นแล้วโอเค
นี่ นี่มันมีดิสอ่านว่าดิสนีย์
คำว่าดิสนีย์ โอเค
แล้ว เพราะว่าที่รู้กันก็เพราะว่า
มันจะเป็นที่นอนไง
มี ตัวการ์ตูนอยู่
โอเคเอากล่องให้แม่เลย
โอเค
การ์ตูน
ช่วยป๊าป๊าประกอบนะ
จริงแล้ว โอ้โห
โอ้โห travel
อุ้ย
travel travel
โอ้เจ็บ
travel อะไรลูก travel เดี๋ยวเพียง
เอาขึ้นออก
โอ้ไปเที่ยวได้เลยพี่คิมนอนกับน้องไหม
โหมันเลอะเลยอ่ะ
นี่มันแค่เป็นแนวนี้
โอเค ให้ป๊าทำลูกน้องคิมช่วยเอาของให้ป๊า
อะไรอ่ะ
ผมต้องใส่นี่ไงต้องใส่เหล็กมัน
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยใส่
โอเค ค่อยใส่นะ
ครับเอาเอามาเอาเอาเอาฝั่งนี้เลย
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเอาไปก่อนมีล้อด้วยนะครับดูสิมีล้อด้วย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวก็จะลากไปที่อื่นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวดึง
เพราะ
อย่าเพิ่งลากก่อนลูก
อัน
เดี๋ยวละเดี๋ยวลากให้
ให้ป๊าป๊าใส่ของให้เสร็จก่อน
เอาปลาค่อยจับนะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอเคเข้าไปมันโยก
เฮ้ย
ยกไว้ข้างนู้นก็ได้
เดี๋ยวป๊าจะยกออกไป
โอเค
นี่ป๊าอันนี้ด้วย
อืมเอาไป
โอเค โอเคแล้วแกะชิ้นไหนแกะชิ้นชิ้นใหญ่ๆก่อนเลย
เอา อยากได้อยากได้ชิ้น
นู่นแกะชิ้นนั้นกับป๊า ของของใครอะนะ
อยากแกะชิ้นนี้น่ารัก
อันนี้ของ อันนี้ของนิโคเหรอ
ของนิโคใช่ของนิโค หรือว่าของคริส
อะไรอ่ะ
ไม่คริสตัวนั้น
โอเค
no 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 ของคริสตัวนี้ นิโคของตัวนั้น ไม่ละนี่ของคริส
ของคริสอยู่ ข้างบ้านเรา
neighbor
น้องใส่ใส่ในใส่ในสีเดิมเลยจะมันจะได้
สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีผมชื่อ เด็กชายคิมตอนนี้จะมารีวิวของให้หมดเลย
ใช่โอเคมาช่วยแบบบ้านดูก่อนเลย
โอ้ยตรงได้ตั้งตรงได้เสร็จแล้ว
อันนี้มันเป็นอะไร
เป็นแนวนั่ง
เป็นให้มันประกอบ
เป็นแนวไกวเปไกวอัตโนมัติ
มันจะเป็นทีละชิ้นแล้วให้ประกอบเอง
อู้น่ารักอ่ะ
เราต้องประกอบ
ใช่ ต้องประกอบแต่พักไว้ก่อนนะป๊าป๊า
พักก่อน
ถ่ายไปก่อน ก็คือนะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อุ๊ย ทำไมขี้เกียจจังทุกคนอยากเห็น
ไม่มันต้องใช้เวลามันต้อง
ใช่
โอเคน้องกินเอากล่องมาให้เพื่อนๆดูก็ได้
ใช้เวลา
เอาป๊าแป๊บนึงเอากล่องมาให้ทุกคนดูก่อน
แบบ อันนี้เขาเลย เอาทำให้ดูนี่เป็นแบบนี้
โอเค
เห็นไหม เห็นไหม
รูปภาพ
โอเคเห็นแล้ว
นี่มันจะมันจะมีรูปภาพบอกอยู่ตรงนี้นะอันนี้เป็นของเพื่อนข้างบ้านฝั่งนู้น
อันนี้ของคริส อืม โอเคเอาเอาให้แม่ไหม
แล้ว แล้วค่อยก่อนเพราะว่า
เอาให้แม่เลย
ต้องใช้เวลาเยอะ ตอนนี้มืดแล้ว หลายทุ่มแล้วเนี่ย
อันนี้ของ นิโค
เอาสิ
เพื่อน
เอาจ้ะ
เพื่อนป๊าป๊า
เอาใส่
เอามานี่ป้ามีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกะ นี่ได้แล้ว อะไรอ่ะ
ไอ้ก็ต้องประกอบนี้เป็นแบบนี้
อีกแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ไอ้
หืม
เห็นไหมต้องประกอบ
คล้ายๆกันเลย
ไม่มันต่างกันนิดหน่อย
ใช่
ค่อยประกอบก็ได้
ฮะ
ค่อยประกอบ
ก็ประกอบนะนี่
ค่อยประกอบก็ได้
เอาเกี่ยวไป
ให้น้องคิมเอามาเลย
เอาพูดนะโยกไปพูด ค่อยนะค่อยนะ
หนัก
เอาไปเลย
จุดจุดจุด
เอา
โอ้ย
จุดจุดจุด เราชิ้นใหญ่สุด
อันนั้นก็เกลียดตอนโต อันนั้นตัว
อยากได้ตุ๊กตา
ที่ให้ลูกนั่งกินข้าวใช่ไหม
ไม่ใช่ของเล่นของเด็ก
โอเค
อุ้ย ตอนนี้พี่ พี่
อันนี้ที่อ่า
พี่ พี่กระต่ายก็จะมาเฝ้าน้องให้ออกมานะ
อันนี้แนวนั่งแนววิ่ง
นู้น
สวัสดี
นี่มาดูดิ
นู้นคิม
สวัสดี
เอามาดู
นู้นอะไรตัวนู้น
ครับ
เห็นไหมเป็นแบบนี้
เอ้ยของเล่น
อืมค่อยประกอบนะ
ไปดีกว่า
อันนี้ของใครอันนี้ของนะ
ไปไหน
ของอ่าลินดา
นารินดา
เอา
อันนี้ของนารินดานะมันเป็นที่นั่งทานข้าวนั่งเล่นนั่งรถหัดเดิน
อัน เรือ อันนี้พันพูดไม่เอา
โอเคมาดูของขวัญ
โอเค ดูทีนี้มีมีมีอะไรในในกล่อง
น้องคิมอยากเอาอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนอันนี้อะไรของใคร ชุดนี้ของใคร
ไม่รู้
ชุดของเพื่อนเพื่อนป้าเพชร
เป็นประเภท
เป็น baby shower เป็นเป็นตัวนั้นแบบว่าที่ว่าอาบน้ำเสร็จแล้วตัวนั้น
อ่า
เออ
โอเค
โอเคให้เพื่อนๆดูด้วยนะเออ
ดูนะ นี่
น่ารักไหม
โชว์ไปก่อน
เออน่ารัก
เป็นรูปแครอท
อันนี้เลยของใคร
อันนี้เพื่อนของพี่ของพี่กระต่ายน้อย
โอ้โห
โอเคมาเร็ว
เอาชุดใส่ในนั้นเลยลูกเดี๋ยวจะได้ซักให้น้อง
อันนี้ของใคร
อันนั้นของใครดูมันจะมีการ์ดอยู่
อ่าน้องเอ้ยจ่ายนี่เอ้ยอย่าไปเอาออกอย่าไปเอาออกไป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 เอานี่
มันติดอ่ะ
เออไม่เป็นไรเอาใจนะ
เอาใส่ในนั้นเลยลูก
แม่ไม่เอาออกเองเอานี่นี่มาจับมาโชว์นี่ อันนี้ของใครให้ไปให้ไปดู
โอเค
ของใครอ่ะ
โอเค
อันนี้ของไปเลยไปไปจะบอกเอง
ให้ดูทีละชุดเลยลูกน่ารักจังเลย
นี่ มัน นอนจะบอกถือเป็นของ
อันนี้ของ
เด็กแรกเกิด
เซลวาเพื่อนพี่เพชร
เพื่อนป้าเพชรอีกแล
ชุด
้ว
เพื่อนป้าเพชร
นี้จะเป็นชุดเหมือนของเจ้าหญิง
นี่
น่ารักจัง
มันมีห้อง
มันจะสวยๆหน่อย
มันน้องคิมมีอะไรอีกหรือไปมาดู
นี่มีเอ้าไปเลยนี่พอดีตัวนี้ได้แล้วตัวนี้
มีได้
อันนี้ก็จะเป็น
เอาคิม อืมเอาไป
ตอน
ไปเร็วไปเร็วนี่ไม่มีเวลา
เอาชุดใส่ไว้เลยลูกชุดใส่ไว้เลย
เอาเอาใส่ไว้หน่อย
แป๊บนึงโอเคนะบอกอันนี้ก่อนอันนี้มันไม่ได้มีหนึ่งชุดนะมันมีถึงสองสามชุดด้วยกัน
โอเค
นี่
ครับ
สวย
อันนี้ของใครอันนี้ ของไอ้ใจเหรอ
ของเอ้ยใจอันนั้น
มี อะไรไม่รู้มีอันนี้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ผ้าอะไร
อันนี้ของเอ้ยใจนะครับผ้าผ้าปูที่นอน
ผ้า ผ้าปูที่นอน
โอเค
เอา
นี่ก็จะเป็นผ้าปูที่นอน
ใส่เลย ใส่เลยลูกใส่เลยใส่ในตะกร้าเลย
เอาไปเลย อืมเอาไปโชว์นี่ในตะกร้า
โอ้ย มีโบ แล้วก็ถุงเท้า
มี
โอเค
อ๋อไม่ใช่รองเท้า
อีกนะ
หรือว่าถุงเท้าแหละ
อ่ะมาอีกมีอีกเอา
อันนี้อะไร
ที่กินข้าวนี่ ที่ท้องข้าว
อ๋อที่กินข้าวอันนี้ที่กินข้าว มันต้องไปทำความสะอาด
เอาไว้เลยเอาไว้นะเอาไว้
ใส่ในนั้นเลยลูกเออใส่ในนั้นเลยเดี๋ยวแม่เอาไปซัก เพราะน้องใกล้จะมาแล้ว ให้ของเล่นตอนน้องตื่น
อ่ะ อันนี้ด้วย นี่น้องคิม
ที่นี้จะหลับอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อีก
อันนั้นผ้าผ้าผ้าห่มเหรอ
อันนี้ผ้าห่มคล้ายๆผ้าปูที่นอน เมื่อคู่นี้
โอเค
เราก็จะ ใส่ไว้ตรงนี้เลย
อ่ะ นี่ของไม่ชุดชุดวะ
อันนี้ของเพื่อนประเพชร
เพื่อนพระเพชรเอานี่นี่เอาไปอีกเดี๋ยวปลาให้หมดก่อนนะ
คนผิวดำ
เอามันหลุดออกจากกันเหรอ
เยอะจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอบนี้มีคนให้มาเต็มไปหมดเลย
มันหลุดออกจากกันไม่รู้มันอยู่ไหน
ไม่เป็นไรให้น้องคิมมามาดู
เอาไปเลยเอาไปเลย ไปหมดแล้วนี่เพื่อนพระเพชร
นี่ก็จะเป็นชุดเรนโบว์ น่ารักสดใส อันนี้ก็คือหมวกของชุด อันนี้ก็คือหมวกของ
โอเค
ชุดเรนโบว์เมื่อกี้นะ มันก็จะเป็นหมวก
นี่ของใครนี่ นี่ของ แอมม่า
ชุดนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นิโคหมดเลย
อ๋อนิโคอันนี้ของนิโคเร็วเร็วน้องคิมมา
ชุด ชุดนี้อลังการนิดนึง
น้องคิมมาเร็ว
แล้วมีกากเพชรเต็มไปหมดเลย และมีกางเกงตรงนี้
โอ้โหเอาน้องคิมไป
น้องคิมยืนไกลๆกล้องหน่อย
น้องคิมมาเร็ว
แล้วชุดกระต่าย
โอเคเป็นเซตเนาะใส่ในแบบคันนั้นแล้วเออแค่จะได้ซัก
เอาของเพื่อนเอาป้านิโคนี่เอาไปยังไม่หมด
ของเพื่อนป๊าป๊า
เอาไป ไปก่อน
ผ้าห่ม
เอามาเอาอีก
ผ้าห่ม นี่ผ้าห่มตอนนั้นจังหวัดเกิดเดี๋ยวจะเอาไปเล่นก่อน
โอเค ใส่ตรงนั้นเลยลูก
นี่
นี่อีกอันอีกหน่อยอีก
อันนี้อันนี้อะไรที่ที่ฟังเพลง
อันนี้
ก่อนตอนนอน
อันนี้เครื่องเครื่องโชว์สามารถฟังเพลงสามารถโชว์รูปภาพที่เราอยากได้ได้ มันจะมีรูปภาพให้ให้เลือกอยู่
โอเค
อันนี้ของใคร
ของต่อไปนะ
ไอ้ของใคร
อันนั้นของ ของอันนั้นของ
อันนี้ก็เป็นผ้าผ้านอน
ของใครแล้วนะ
อันนี้ก็จะเป็นผ้านอนแบบนี้
ของเพื่อนประเพชรที่ป๊าป๊าเพิ่งเอามา
ของเพื่อน ของเพื่อนประเภท
มันจะเป็นแบบ
อีกคนนึงลูก
แบบห่มอ่ะมันจะเป็นผ้าห่ม
เอามาอีก นี่ของเพื่อนประเภท
มีขวดนม
อันนี้ที่จุกนม
หยิบนมกับ
ที่จุกนมอันนี้
โอเค
มาเอาอีก diaper นี่
แล้วอันนี้ก็เครื่องเครื่องใส่นม
เออขวดนมนะ
เอาไว้น้องกิน
นี่ diaper นะ
ไดเปอร์สองอันเอามาเอามาเลย
อะไรอ่ะมัน
ไดเปอร์
อันนี้ไม่เชิญ
โอเคเดี๋ยว
น่ามี
ไอชุดชุด
นี่ของใครนี่
ยาก
ชุดชุดอันนั้นอันนั้นอันนั้นเก็บไว้ก่อน
อ๋อของอา
เอ้ยไม่ร้อน
ยังยังไม่ได้ใส่โต
ของของเวนเซน
เดี๋ยวรอก่อน
อันนี้นี่ของใครนี่ น้องกิมมี่
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเพื่อนป้าเพชรเหมือนกัน
เป็นประเภทนี้ ไป
โอ้เพื่อนป้าเพชรหรือว่าคริสอะ
มีชุด น้อง
เดี๋ยว
มีถุงมือของน้องหรือว่า หรือว่าถุงเท้า
เออใส่ในนั้นลูกคริส
Grayson
อ่าของคริสนะ ใช่ไหมแต่ว่า
นี่มันจะ
ใช่ของคริส
มันจะเป็น
ของคริสอีกรอบหนึ่ง
มันเป็นจะเป็นชุดต่อกันมันจะเป็นรูป
คริสข้างบ้าน
คริสมาริซา
กระต่าย นี
neighborhood ข้างบ้าน
่ แล้วก็จะเป็นรูปดอกไม้สีชมพู
อือฮะ
ต่อไปก็จะเป็นรูปกระต่าย
โอ้น่ารักวะ
กระต่าย ราชินีกระต่ายกำลังนอนอยู่
โอเคมาเร็วนี่ของใครนี่
ของใครเหรอ
อันนั้นของใครลูกเอามาให้กล้องดูอ๋อเพื่อนประเพชร
เพื่อนประเภทอีกคนหนึ่ง
ของเพื่อนพระเพชรอีกคนหนึ่งนะ
China seven
มันจะเป็นเสื้อนอน
โอเคชุดต่อไปอ่ะป้าให้น้องคิมมาโชว์ดิ
ชุดต่อไปอันไหนดี
พี่พี่ เอามา
ของบ้านของของน้าของน้าลานา
นี
มาลานาเนี่ยอีกนี่ไป
่
เอาน้องคิมถือไปเลย ของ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 พี่ลานา
อันอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วชุดชุดแรกก่อนแต่เป็นชุด
คิมขยับไปข้างหลังอีกมันไม่เห็น
มัน มันจะมีที่คาดผมอย่างนี้นะแล้วแล้วมันจะเป็นชุดแบบคล้ายๆชุดทหารสีชมพ
โอเค ผ้ามัดยอมู ผ้ามัดยอมใช่ไหมลูก
ใช่
โอเคโชว์ทีละสามชุดเลย
ชุดที่ ไม่ ชุดที่สองก็มีที่คาดผมเหมือนกัน
โอเค
แล้วมันก็จะเป็นชุดดอกไม้
โอเคอันนี้ของแอมมาใช่ไหม เนี่ยเอาคิมไป
แบบนึง
เร็ว
แกะไม่ได้ลูกไม่เป็นไร
อันนี้ก็จะมีผ้าอันนี้ไว้ตรงเอวไว้ตรงคอ
ผ้าเช็ดน้ำลายใช่ไหม
ไอ้ของแอมมา
โอ้ โอเคของเอาของนะเอ็มมาอยู่หน้าบ้านเรา
หน้าบ้านแอมมา
คืออะไรอ่ะ
กล้องวงจรปิด
อันนี้ก็จะคือกล้องวงจรปิดนะ
โอเค
นี่ของใครเนี่ย
ซึ่งเอาไว้
อันนี้ของของของใครของเพื่อนใคร
ดูน้องได้หรือ จะเอามาทำไมเนี่ย
เพื่อนประเพชรอีกรอบหนึ่ง
โห
เอาไป
ว่าดูการ์ดที่เพื่อนประเพชรหรือเปล่าเขียนการ์ดมาด้วยนะ
นี่โตนี่
ตัวนี้ก็จะเป็น
ขยับไปข้างหลังอีกเออตรงนั้นแหละ
อันนี้ก็จะเป็น
ไม่เห็นการ์ด
เสื้อที่เอาไว้นอนเหมือนกันมันคล้ายๆกันแล้วตรงนี้
เอาเห็นแล้วอยู่ข้างใน
เสื้ออาบน้ำตรงนี้สามารถ
แกะได้
สามารถแกะออกแล้วก็
ไปกับเพื่อนประเภทนี่
ทำความสะอาดได้
ให้เพื่อนประเพชร
นี่เหรอ
นะ
ตรงนั้น
เอามาอีกนี่
โอเคน้องกิมไปเร็ว
นี่ยังเหลืออีก
อีกสามชุดไม่ต้องแกะก่อนลูกแม่แกะเอง
นี่ยังที่มา ยังไม่หมด
สามารถแกะได้นะ
ไม่เกิดไม่เกิดนี่เอาไป นี่ของเพื่อนประเภทยังอยู่
น้อยน่ารักเอาไปดีกว่า
เฮ้ยให้ของของน้อง
ไว้น้องกัดดิ้น
เร็ว
นี่
อ่ะไหนชุดชุดไปดูที่สามชุดนั้น
สามชุดนี้ลืมไป
อันนี้ ของเพื่อนประเพชรเหมือนกัน
มีชุดดอกไม้
อันนี้ของอ่าไดอาน่าใช่ไหมนี่หมดนี่
มีชุด
ใช่นั่นของนายไดอาน่า
บี อันนี้ก็เหมือนกับชุดเมื่อกี้เลยสามารถเปิดได้
ไม่ใช่อันนี้อันนี้
ชุดทั้งหมดนี้
อันนี้ของ
น้องคิมขยับหันหลังไปหน่อย
เปิดได้
อันนี้ของใครบุนี่
แล้วก็จะมีชุดดอกไม้
โอเค
แล้วก็จะมีชุดเต่าที่
ตามภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
โทโด
เออเธอเธอ
อันนี้ของเพื่อนพี่เพชร
แล้วอันนี้ก็
อันนี้
มิสแคเรน
จะเป็น
butter
เป็นสัตว์ animal แล้วมันจะมี butterfly หอยทาก
โอเค ชุดต่อไปเลยลูก เยอะแยะลูกไปเลย
เอ้า มีสองอีกสองชุดนี่ของมิสแคเรนเพื่อนพี่เพชร
นี่
ของเพื่อนประเพชรด้วยโอ้โหเพื่อนประเพชรมีชุดเยอะจัง
เพื่อนประเพชร
นี่มันก็จะเป็นแม่หมีกับลูกหมีกู
Bear teddy bear
มันจะมีแม่หมีกับลูกหมีกอดกันอย่างนี้
โอเค
อีกชุดหนึ่งมันก็จะเป็นชุดหมีเหมือนกัน
โอเคเก่งมาก
นี่ของใครเนี่ย
อันนั้นของของของไดอาน่าด้วย
นี่ของไดอาน่า
เฮ้ยเหนื่อยจัง
เอาสองของมัน แฟนเบนจามินอยู่ใส่เขาไปเห็น เอาไปก่อน
หรือว่า
เออของเบน
เบนจามินฝากมาให้
ไม่ใช่ เดี๋ยวเปิดป้าชอบหาก่อน อันนี้ของใครอันนี้ของไดอา
เอามาดูดิอะไรอันนั้น
ของไดอันของไดอาน่า
อืมอันนี้
ของไดอาน่า
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
มาเร็วมาเร็วมาเอาเร็ว
อันนั้นที่ฟังเสียงฟังฟังแสง
นี่มีนี่อีกด้วยนี่เดี๋ยวของเรียนหนังสือของเด็ก
อืมเป็นเป็นกระดาษในหนังสือ
เข้าไปเข้าไปเออเข้าไปเข้าไป
เป็นของเล่นใช่ไหมลูก
ของเล่น
อยากเล่น
เอามาเลยเก็บมาเลย
มาเร็วมาเร็ว
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวค่อยแกะดูอีกที
นี่มาเร็วโอ้เยอะจัง
อ่ะ
อันนี้ของน้าไดอาน่าเอามาเลย
นาไดอาน่าเข้าไป
โอ้ย
โอเคใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ขา ขาหักจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็วนี่
นี่
โอเคพอแล้วน้องคิมใส่ในใส่ใน
เอาไว้นะ
เอาไป
ตะกร้าเลย
ไปนี่มันเยอะแยะ
อ๋อชุดนี้ไปใส่ไปโรงพยาบาลเลยซักไปโรงพยาบาลเลย
ชุดนี
เด็กแรก้เกิด
ก็จะเป็นของเด็กแรกเกิดนะ
โอ้โหยังเยอะเยอะนี่
โอเค
มันชุดแตงโม
โอ้โหน่ารักนี่นี่ใช่ไหม เอาอีก
ชุดนี้เป็นชุดไดโนเสาร์คอยาว
โอเค
ชุดนี้ก็มันจะเห็นนิดนึงนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ
มาเร็วมาเร็ว
มัน
ยังไม่หมด
มันก็จะเป็น รูปช้าง หรือว่ามันจะเป็นรูปยีราฟ
โอเคพอ
มามายังมีเหลืออีก
แล้วก็มันจะมีชุดสับปะรด
เอานี่
ก็ชุด ดอกไม้สีเหลือง
เอานี่ไปอีก
ของน้าไดอาน่าหมดเลย
ไหนไอ้นาเก็บไป
เอาเลย
เก็บไปเร็ว
นี่ก็จะเป็นชุดหัวใจ
หัวใจ
เอาไว้ชมบรรยากาศ อันนี้เป็นชุดกระต่ายน้อย
นี่ของอะไรแอนนา
เหนื่อยจังเลย
เดี๋ยวไป
อะไร อันนี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพี่พี่ฟามิงโก้ที่เราโชว์เมื่อกี้นะ
อันนี้ของคริสนะคนนี้
อีกแล้วอ่ะ
น้องคิมแกะเลยลูกแกะเลย แกะเลยแกะเลยของคิมอีกรอบนึง
อันนี้ของงานข้างบ้านใช่ไหมของงาน
ของโทนี่
ตัวนี้โทนี่ของโทนี่
น้องคิมไปกล้องดูดิลูก
แป๊บนึง อุ้ย
โอ้โห
นะโอ้ยดูแล้วมีชุด
ป๊าป๊าดูชุด newborn
มี
นิวบอล
มี
แรกเกิด
ชุด
ของของเอออันนี้ของอันนั้น
เรนโบว์ครึ่งครึ่งสามารถยืดได้
ของคริสเอออันนี้อ่ะ
โอเค
แป๊บนึง
โอ้ยังไม่หมดเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นชุดสีรุ้งแบบตัดสีไปเรื่อยๆอืมเท่าคิมเลย
ป๊าป๊าใส่ได้เลยนี่อ่ะ โอเคใส่เลยเราจะเตรียมของแพ็คของไปโรงพยาบาลกันนะ
อันนี้ของไดอาน่ายังไม่หมด
อันนี้ก็ ชุดยูนิคอร์น
โอ้โห
เอาไว้ใส่ในบ้าน นี้ชุดสีชมพูธรรมดา
โอเคไปที่ป๊าป๊าอีกเลยของใครอีก
โอ้ย
ของไดอาน่ายังไม่หมดนี่
โอ้โห จุกนมนะ
ของน้าใดของน้าของใครลูกของน้า
มันจะมีจุกนมเยอะ ของนั้น
ไดอาน่า
แดนา
เดนายา
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าดูฝั่งนี้จะเหมือนจะไม่มีจุกนมเลยแต่ที่จริงมันมีตรงนี้
กล้องไม่เห็นต้องไปอยู่ใกล้ๆนู่น
เนาะ นี่น้องคิม
ใกล้ป๊าป๊าหนู
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
โอเค
โบ
ส่วนอันนี้ก็ตุ๊กตาหมาน่ารัก
อ้าวอันนี้ของข้างบ้านโทนี่
นะอุ้ย
เฮ้ยจับดีๆคือหลาย
อุ้ย
อันนี้ของใครวะ
ของป้าเพชร
ของป้าเพชรเหรอ
น้องคิมดูดิ
นี่ มันก็จะมีชุดทำความสะอาดหรือ
เออชุดอาบน้ำโอ้เนี่ยเรามีคัตเตอร์บัตรเลยแล้วครบแล้ว โอเคแกะเลยของป้าเพชรแกะเลย
โอ้ย
ของป้าเพชรเลยเอาไป
นะคุณ
หมดเลยบ่
โอ้ยอยากได้อยากได้นี้
ยัง
ของลุงแจ็คกับแพมเพิร์ส
อันนี้ของอ่า
เดี๋ยวจะเอาเองเลย
อันนี้ของอานารัด
อ๋อของนารัตนะแพมเพิร์สกล่องใหญ่มาก
รัด แล้วตัวนั้นใส่ตัวขวดนม อ๋ออันนั้นของอันนั้นตัวนั้นของอัน
ปนกันแล้วของเป็นเบนจามิน
แฟนเบนปนกัน เฮ้ยน้องคิมจะเปิดที่ไปเปิดได้ในในไดเปอร์น้องคิมใส่เหรอ
ใช่
อ๋อ
ค่อยเปิดก่อนก็ได้ลูกเพราะว่าเพราะมันแพ็คเล็กอยู่
เออไปเปิดไปเปิดแล้วไม่ไม่ไม่ใส่ไม่ไม่ไม่เปิด
หนักซ้าย
น้องน้องคิมจะเปิดจะเปิด
ป๊าป๊าดูของลุงแจ็คดิ
นี่
ลุงแจ็คเอามาดู
ของแจ็ค
เอาหมดแล้วยัง
หมดละ
ในในถุงนู้นหมดแล้วเหรอ
หมดละโอ้นี่เหลือหมดแล้วเหลือแค่ตัวของเวนเซนนี่
โอเค ของเวซันด้วยเนี่ยเอามาดูแล้ว
นี่เอาไป
เอาคิมมาให้ดูก่อนลูกนี่อันนี้ของลุงแจ
นี่ มีตัวแมล็
ค
ง มีมีทั้งหนอนนก
โอเคเอา
ป๊าป๊ามารีวิวเลยอันนี้
แล้วก็
เอาน้องคิมเร็ว
หนอนนกมีหนอนนกแล้วก็
น้องคิมนี่เอาเอานี่ไป
มีแมงวัน
เอาบ้านรีวิวเลย
มีผึ้ง
รีวิวไม่เป็น
แล้วก็ แล้วก็มี
<laughs> น้องคิมเร็ว
แล้วก็จะมีแมงมุม
นี่
โอเค เก็บเลย
เอาไปนี่นี่เอาไป
ไว้ตรงนี้ก่อน
นี่
อันนี้ของลุงวินเซนต์
ของลูกเวนสัน
เดี๋ยวให้ทีละชิ้นก่อน
โอเค
อันนี้มันสามารถเปิดตรงนี้ให้
ชุดอาบน้ำ
โอเค
ใส่ได้
โอเค
มัน คล้ายๆชุดกันหนาว
อืมก็ยามหนาวมาแล้วเอานี่เอาไปอีก
ใส่ลงไปเลย
โอ้โห นี่มีหมวกเลย
ชุดนี้สวยมาก เพราะมีที่คาดผมอย่างนี้ด้วย
โอเคเอา
แล้วก็เป็นสีฟ้าที่น้องคิมชอบ แล้วมีรูป butterfly มีรูปดอกไม้
โอเค
โอเค
แล้วชุด
เอาไปอีก
ชุดนี้ไงที่เขารีวิวในนั้น ไม่ต้องแกะลงไม่ต้องแกะยังน้องยังใส่ไม่ได้เป็นปีแล้วตัวนั้นอะ
ไม่ต้องแกะหรอก เราเราออเดอร์เพื่อไง นี่น้องคิม เร็วเร็ว
<laughs> โอเคเลยชุดหนึ่งแล้ว
นี่
ของลุงวินเซนต์หมดเลย
นี่นี่ เราเป็นใช้กระทิน่า
ของทีน่าลุงวินเซนต์ของทีน่า
ปู
เอานี่ตัวสุดท้าย
ก็การ์ตูนตอนเด็กที่องคิมชอบ
เลย โอ้ย
จะ
มันชื่ออะไรแล้วมัน
จะมีชื่อ จำไม่ได้
โอเคครบหมดแล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้ว
แล้วค่อยป๊าป๊ากับแม่ซื้อให้น้ำหลัง
การ การเปิดคลิปรีวิวทั้งหมดก็ได้จบลงไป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 
โอเคบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบา
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะไม่ดูตอนประกอบเสร็จนะอะไรอย่างนี้กัน
ย ใช่เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนประกอบเสร็จอีกไม่
โอเค ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกคนครับ
อีกไม่กี่วัน ขอบคุณขอบคุณมากที่มารับชมนะครับ
<laughs>